สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นวันแรกของการเรียน ออนไลน์นะครับ การเรียนการสอนออนไลน์ นักเรียนก็เรียนออนไลน์ คุณครูก็เรียนออนไลน์นะก็สอนออนไลน์นะครับ วันนี้จะพาชมบรรยากาศก่อนนะครับ ก่อนเรียนออนไลน์ ชมป่าชม ทุ่งนาก่อน นะครับ อันนี้ป่านะครับอยู่ใน แถวแถวที่ผมอยู่นะครับ อันนี้คือป่า ของโรงเรียนนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นที่นาของ ชาวบ้านนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ สุดยอดมากเลย อากาศดีนะครับ มี อันทำนานะครับ มองไปไกลๆนะครับ ไม่รู้ภาพจะมองจับได้เปล่า มี หมอกนะครับ หมอก เช้าๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ไถไถเตรียมทำนาแล้วครับ บางที่เขาก็หว่านเรียบร้อยแล้วครับ เขียวขจีแล้วนะครับ ทางโน้นนะครับ เขียวแล้ว อันนี้เพิ่งไถนะครับ เพิ่งไถนะ บรรยากาศดีมากครับ ก็ พบกันแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ